เอาเนาะ
อ้าว วิ่งไปไหนกันมาโอ้ซื้อน้ำมาให้ลุงด้วยอ้าวแล้วหลอดล่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะเมื่อกี้นี้น้องเพถามอะไรลุงนะ
คือว่าช้างที่มันอาละวาดนี่เขาเรียกว่าช้างตกมันใช่ไหมครับ เพอยากรู้ว่าช้างที่ตกมันสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรครับมันไม่สบายหรือเปล่าครับ
น่าสนใจน้องหนูมันไม่สบายหรือเปล่า
หนูว่านะคะมันคงเหนื่อยอะค่ะเลยมีน้ำไหลออกมาเหมือนคนเหงื่อไหลค่ะตอนนี้หนูก็เหนื่อยเหนื่อยเนี่ยร้อนจะตายอยู่แล้ว
คิดว่าเป็นเพราะเหนื่อย
ค่ะ
เลยเขาเรียกว่าตกมัน
ค่ะ
แล้วเพคิดเหมือนหนูไหม
เพก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจอ้าวถ้าอย่างนั้น ในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่3เนี่ยนะ มีข้อความอยู่ตอนหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับช้างว่า ช้างที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ทั้งตัวผู้และตัวเมียมีโอกาสตกมันได้ทั้งนั้นเพราะการตกมันเป็นการที่แสดงให้เห็นถึงความต้องการทางเพศ ช้างตกมันตัวผู้มักจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวดุร้ายกว่าช้างตัวเมียอีก บางครั้งความจำเสื่อมถึงกับจำอะไรไม่ได้อาการตกมันจะเป็นอยู่ประมาณ 2-3 สัปดาห์ ถ้าควานช้างรู้ว่าช้างของเขาตกมัน ก็มักจะลดอาหารให้น้อยลง แล้วก็ให้กินฟักเขียว เพราะเชื่อว่าทำให้ช้างอารมณ์ดีขึ้น
สงสัยเวลาพ่อฉุนเฉียวต้องบอกแม่ให้ซื้อฟักเขียวมาให้พ่อกินซะแล้ว
หลังจากที่ผสมพันธุ์แล้ว แม่ช้างจะใช้เวลาตั้งท้องประมาณ 21-22 เดือน ซึ่งเรามักจะดูไม่ค่อยออกแต่เราสามารถสังเกตได้จากนมของแม่ช้างที่แต่งขึ้น และมีน้ำนมไหลเป็นระยะระยะ หรือการที่แม่ช้างไม่ยอมทำงานหนักเพราะใกล้จะคลอด แม่ช้างมักจะไปหาที่อ่อนนุ่ม เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อลูกช้าง และหลังจากที่ลูกช้างคลอดออกมาแล้วก็จะนอนนิ่งๆอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงปล่อยให้ตัวแห้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแม่ช้าง เพราะจะเป็นการทิ้งระยะให้คลายความเจ็บปวดจากการคลอด
แม่ช้างนี่เก่งจังเลยนะคะคลอดลูกเองดูแลลูกเองแต่หนูสงสัยว่าเวลาลูกช้างจะดื่มนมแม่ค่ะมันดูดแล้วก็เอางวงเข้าไปในปากเหมือนตอนที่มันดื่มน้ำหรือเปล่าคะ
ไม่เหมือนกันหรอก ลูกช้างจะใช้ปากดูดจากหัวนมโดยตรง และจะกินนมแม่ไปจนถึง3 ปี ถ้าหย่านมก่อนจะทำให้ลูกช้าง ไม่แข็งแรง นมแม่จึงมีความสำคัญกับช้างและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทุกชนิดรวมทั้งคนเราด้วยนะเอาละเด็กสองคนเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า ทำไมช้างเนี่ยมันจึงตกมัน
ค่ะ
คราวนี้ลุงอยากจะถามสองคนว่าระหว่างช้างกับคนเนี่ยใครแข็งแรงกว่ากัน
หนูทราบค่ะคุณลุง
อ้าวว่าไง
คนค่ะคนแข็งแรงกว่าช้างค่ะ
คนแข็งแรงกว่าช้างอ้าวแล้วว่าไง
หนูช้างนะมันตัวใหญ่จะตายคนน่ะตัวนิดเดียวช้างนะลากซุงได้ตั้งเยอะคนทำได้หรือ
เทคนนะเขาอ่านมาแล้วเชื่อเขาดี
ช้างอยู่แล้วช้างอะตัวใหญ
คนอย่าเถีย่งเราเพ
เอาละค่อยๆคิดค่อยๆคิดเดี๋ยวลุงจะกลับมานะ
คน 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 คนนี่รู้ไหมถ้าเกิดว่าคนตัวใหญ่เท่าช้างจะลากอะไรได้เนี่ย